สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะในรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมคนหนึ่งไลค์คนหนึ่งแชร์ครับให้กับทีมงานแล้วก็ให้กับอึ่งด้วยครับวันนี้เอา BM ตัว E92 นะครับคูเป้ตัว 325i นะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเครื่อง 2005 6 สูบแรงม้าเนี่ยไม่ได้ระบุมาแต่ว่าผมคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ประมาณ 180 แรงม้าเกียร์นะฮะ6 speed ด้วยกันตัวนี้เป็นรถปี 2011-2012 ครับเป็นตัว LCI เรียบร้อยนะครับผมสีดำสภาพสวยเลยมือเดียวออกห้าง book คู่มือกุญแจสำรองครบหมดเลยครับวันนี้นะฮะเอามาเปิดนะฮะราคา 1,259,000 กับตัว M Sport นะครับผมโอ้โหสวยมากๆเลยมาดูครับว่าโฉมสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงครับว่าสวยงามแค่ไหนกับสมราคานี้หรือเปล่าปะผมพาไปดูด้านในครับตามมาครับเอาละครับตอนนี้ผมเข้ามานั่งนะฮะอยู่ใน 325i นะครับผมกิโลไมล์นะฮะ 134,255 กิโลตัวนี้อัตราการสิ้นเปลืองนะฮะเพราะว่าใช้เชื้อเพลิงนะครับเบนซินตัวนี้น่าจะได้อยู่ประมาณ 9-10 โลลิตรนะฮะตัวนี้นะครับผมใครที่อยากจะได้แบบคูเป้2ประตู4ที่นั่งนะฮะเอาไปใช้หล่อๆเลยครับ BM เนี่ยนะครับผมอ่ะมาดูออปชั่นครับตัวเบาะนะฮะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะคู่หน้าตัวเบาะของคนขับเนี่ยจะมี memory 2 จุดพวงมาลัยนะฮะไม่หนักนะครับผมพวงมาลัยนะฮะผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ยสามารถใช้ได้พวงมาลัยก็ปั๊มโลโก้มาเลยครับตัว M ก็จะมีพวก multifunction ตัวนี้ก็มาพร้อมกับปุ่ม cruise start นะฮะกุญแจฮะจะมีบล็อกเสียบนะฮะเข้าไปนะฮะแล้วก็เหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทก็ประดับมาด้วยกับตัวคาร์บอนนะฮะลายตารางนะสีบรอนซ์เงินนี่สภาพสวยเลยนะฮะตัดกับโทนสีดำนะฮะหน้าจอตรงกลางนะฮะก็จะเป็นแบบแนวฝังนะฮะระบบแอร์ก็จะเป็นอุณหภูมิแยกนะฮะซ้ายและขวาส่วนแรงลมเนี่ยใช้ด้วยกันนะครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมกับม่านหลังไฟฟ้านะครับผม park sensor นะฮะรอบคันตัวนี้เกียร์สามารถเล่นแบบ Tiptronic ได้นะฮะก็โยกลงมาก็คือบวกโยกขึ้นก็คือลบนะฮะตัวนี้เดินหน้า6 speed นะฮะเกียร์6 speed นะครับผมตัวนี้ยังเป็นเกียร์นะฮะยังไม่ใช่เป็นเกียร์ไฟฟ้านะฮะตัวนี้ดูแลบำรุงรักษาง่ายตัวนี้จะเป็นเกียร์น้ำมันอยู่ iDrive ก็จะเป็น iDrive เล็กอยู่ในยุคนั้นในสมัยนั้นนี่ถ้าว่ามี iDrive เนี่ยก็ถือว่า โอ้โหออปชั่นนี่มาเต็มละนะฮะในยุคนั้นนะถ้ามีพวก multifunction เอ่ยมี iDrive เอ่ยนี่ก็โอ้โหนะตอนนั้นก็ถือว่านะตัวเต็มเขาละนะครับผมสภาพเบาะนะฮะสวยนะครับผมเบาะนี่ก็คือหนังเดิมๆมาจากโรงงานเลยตัวนี้ก็หลังคาก็เป็นหลังคานะฮะสลูปรับประกันครับว่าน้ำไม่ซึมไม่รั่วแน่นอนครับเดี๋ยวผมพานะฮะ ไปดู ฝากระโปรงหลังกับฝากระโปรงหน้าครับผมตามผมมาครับ เอาละครับตอนนี้ผมมาอยู่ด้านท้ายนะครับของ 325i นะครับนี่ก็มาพร้อมกับท่อคู่นะครับผมเดี๋ยวเปิดฝาท้ายครับขึ้นมาฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายธรรมดานะฮะก็คือใช้มือเปิดไม่หนักครับฝาท้ายนะฮะเปิดนะผู้หญิงผู้ชายเปิดได้นะสบายนะครับผมตัวนี้ก็มีโช้คนะฮะช่วยนะครับผมมาดูขอบยางครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผมพลาสติกไม่กรอบไม่แตกแล้วก็ไม่หักนะครับ ข้างในนี้ก็ไม่มียางอะไหล่แล้วล่ะเพราะว่า BM เนี่ยเลิกใช้ยางอะไหล่ตั้งแต่ปี 08 แล้วนะครับผมตั้งแต่ E60 แล้วล่ะนะครับ มาดูที่รอยซิลิโคนนะฮะทั้งซ้ายและขวาชัดเจนนะครับผมคันนี้รับประกันครับว่าด้านท้ายคันนี้สวยครับไร้อุบัติเหตุเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากับผมต่อเลยไปตามมาครับ เอาละครับตอนนี้ผมมาเปิดฝากระโปรงขึ้นมาครับนะเป็นเครื่องยนต์6สูบนะฮะ สภาพสวยครับนะครับผมถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลบำรุงสายได้ดีนะหัวน็อตครับไม่มีแกะไม่มีถอดนะฮะนี่ครับหัวน็อตนี่ได้เดิมๆเลยเหลี่ยมหัวน็อตครับไม่มีรอยประแจเลยหรือว่ารอยสนิมนะฮะหัวน็อตแก้มครับเดิมบางคานหน้าเดิมๆสภาพสวยพลาสติกทั้งหลายแหละไม่กรอบไม่แตกไม่หักนะฮะแผงกันชนความร้อนตั้งแต่ป้ายแดงก็ยังอยู่เลยครับเนี่ยครับนี่เดี๋ยวรอเอาไปล้างเอาไปบิ้วเอาไปสปาให้นะครับผมมาดูไฟหน้าครับไฟหน้าก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์คู่หน้านะครับผมวงแหวนนะฮะคู่เลยสภาพโอเคเลยละไฟหน้านะครับกันชนก็จะเป็นกันชน M ล้อ M นะฮะใครที่อยากได้ออปชั่นนะครับหรือว่าอยากจะย้อนยุคนะฮะในยุคนั้นนะฮะยังไม่มีนะฮะ กำลังซื้อในสมัยในยุคนั้นที่เป็นป้ายแดงอยู่ตอนนี้กลับมาแล้วมาเป็นมือสองครับแล้วก็สภาพนี่งดงามมากๆเลยคันนี้นะครับผมราคาก็ไม่แพงจับต้องได้ด้วยแล้วที่สำคัญครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะครับผมกับราคา 1,259,000 บาทเองนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระแทกแชร์ออกไปให้อึ่งด้วยวันนี้อึ่งลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.